โอเค กติกาก็คือง่ายๆเลย ก็คือเมื่อซอมบี้โผล่มาก็คือปล่อยไว้อย่างนั้น โอเค <laughs> ไม่จริงเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง <laughs> อ่า ดูเหมือนซอมบี้จะหิว อืมซอมบี้นักธุรกิจซะด้วย ใส่สูตรมาพร้อมเลยนะ เอาละ อืม นั่นแหละ ปลูกพืชซะ ก็ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณอะไรมากครับ ก็ ตามที่รู้กันอยู่ครับ ก็สามารถ search ได้ตาม YouTube นะ ถ้า ถ้าอยากรู้ลึกกว่านี้ก็ search YouTube ได้เลย แต่ว่าตอนนี้เราแค่มาเล่นชิวๆเฉยๆเนาะ ยิงมันลูก ยิงมัน เออ เราก็ขยับเมาส์อะเมามัน ไง อ่า โอเค ก็คือทานตะวันมันจะให้แดดเพิ่มนะ แค่นั้นเอง ทานตะวันจะให้แดดเพิ่ม ซึ่ง อืม ก็ดีนะ ซึ่งด่านนี้เรา เขาจะบังคับให้เราปลูกทานตะวันก่อน ซึ่งมันก็โม้ไปงั้นแหละว่ามันสำคัญสำคัญอย่างงู้น ซึ่งมันสำคัญจริง ฉะนั้นก็ โอเค ปลูกไปเรื่อยๆให้เราก็ไม่ต้องสนอะไรมาก ซอมบี้ก็มาก็เรื่องของมันนะ
The zombies are coming.
ดูซิว่าซอมบี้จะตายอีกกี่นาที
Brain.
เร็วๆสิ ให้แดดเพิ่มหน่อย เออ มามามา เดี๋ยวถ้าได้ editor แล้วจะลองทำแบบว่าไอ้ sunflower เต้นไหม ก็นั่นแหละประมาณนี้แหละ อืม เอาไปเป็นเครื่องบูชาตรงนี้ เออ ถ้าไม่เคี้ยวเล่น เออ คนอะไรบูชาซอมบี้วะงงจัง น่า แถวยาวไปเรื่อยๆเราควรปลูกตัวยิงไม่ใช่เหรอเราควรปลูกปีชูเตอร์ไม่ใช่เหรอ อืม เอามันแงะงับงับเร็วงับเร็วงับเร็วเออเอาไม่ทันโอ้โห แงบเร็ว ปล่อยให้แงบพืชด้วย โอเค นี่คือ cherry bomb ซึ่ง <laughs> cherry bomb มันจะระเบิด ในระยะรัศมีสามคูณสามซึ่งก็คือสามคูณสามช่องนั่นแหละประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยอธิบายซอมบี้กันทีหลังนะตอนนี้ก็ เล่นไปก่อน ถ้ามาถึงจุดนี้แล้วอาจจะแบบว่าท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าแบบเออ ไอ คนเล่นเกมคนนี้มันแบบไม่พูดมากเลยสักคำเลยใช่ไหม <laughs> ก็ เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะเพราะว่าเราก็ <laughs> มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ จะให้พูดอะไรอ่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนมีสาระอะไรเดียวถ้าพูดมีสาระก็ ก็ไม่น่าอะไรเดียว อืม ประมาณนี้ <laughs> เออพูดประมาณนี้บ่อยจังเลยวะ น่าจะต้องเปลี่ยนคำอื่นแล้วล่ะ ต้องเปลี่ยนคำประจำเป็นอะไรดีอ่ะ ปกติก็ไม่ค่อยมีคำประจำแต่ว่ามีคำติดๆอ่ะพูดอะไรคำหนึ่งก็คือติดไปตลอดเลยอ่ะอืม
Brains.
ไม่ดีกว่า
Brains.
มาดิ เราถูกจริงๆด้วย สุดยอดไหมล่ะ ประมาณนี้สวยแล้ว <laughs> ประมาณนี้ใช่โอ้ย ตาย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  ไอหัวไอหัวคูณนี่ก็มาบ่อยๆจัง เอาไปสามตัวไป ถ้าเป็นภาคสองน่าจะตายง่ายกว่านี้นะเนี่ย มา เราก็ทำตาม <laughs> ทำการ จบด่านหนึ่งขีดสามตามวิธีของ ruby นะฮะ ก็รอดู เร็วๆ เอาเลื่อนให้สักอีกวิหนึ่ง เรียบร้อย อืม วอลนัทไว้กันซอมบี้แค่นั้น ไป มันที่เกียจอธิบายสักอย่างนะ เพราะว่ามันมันก็มีอยู่แค่นั้นอะ Pea Shooter ยิงซอมบี้ Sunflower ผลิตแดด Cherry Bomb ระเบิดซอมบี้ วอลนัทกันซอมบี้ โอ๊ยนั่นน่ะมันจะมีอะไรอีกอะใช่ไหม เว้นแต่แบบว่าเดี๋ยว ภาคสองอาจจะแบบวอลนัทใส่กรอบแบบเนี้ย แต่ว่า อืม แต่มันไม่ใช่ไง ภาคนี้มันไม่ได้อะไรขนาดนั้น ภาคนี้มัน simple simple มากๆ
Zombies are coming. Brains.
ไอ้ซอมบี้ก็เดินช้าช้าจังเลย ทีพอเล่นยักษ์ด่านยักษ์จ้านี่มันวิ่งโคตรเร็ว
Brains.
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตามที่ไปดูข้อมูลเกมมารู้สึกว่า เออ สิ่งเดียวที่กำจัดซอมบี้ได้หมดจดก็คือไอ้พวกเครื่องถางหญ้าต่างๆนี่แหละ ง่ายดีไหมล่ะ อ่ะ แล้วแบบว่าฟันไม่ มันไม่ใช่ภาคแบบภาคจอย ซึ่งไอ้ที่ว่ามันเคี้ยว เคี้ยววันนั้นแล้วมันดันตายขึ้นมาเนี่ยแบบเนี้ย เออ มันดันมีแบบนั้นไง ประเด็นคือ แต่เสียงวอลนัทมันกรอบจริงนะ ถ้าใครอยากดูฟังเสียงวอลนัทโดนกินก็สามารถเปิดดูได้ วอลนัทชิลวิ่ง เอ เอส เอ็ม อาร์ ก็ ท่านจะได้ฟังเสียงวอลนัทโดนเคี้ยว เต็มๆ เอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับไอ การเลี้ยงมันสวยๆนะ ถามว่าเราเลี้ยงไม่สวยได้ไหมก็ได้แต่ว่ามันเดี๋ยวมันจะขัดใจคนเดี๋ยวเดี๋ยวคนด่าเดี๋ยว รู้ ไม่ต้องบอก <laughs> โอเคนะ แต่บางทีแบบมันไม่ได้มันต้องมันต้องเลี้ยงไม่สวยบ้างบางทีเดี๋ยว เดี๋ยวพอได้พูดแล้วถ้ามันไม่สวยเดี๋ยวค่อยขุดออกทีหลังก็ได้ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้แล้ว ไม่ได้เลยไม่ได้เลย พอติดคำหนึ่งปุ๊บมันติดลมบนเลยทีเนี้ยอ่าเรียบร้อย ยิงไป มันจับได้หมดเลยไอ้ ไอ้โปรแกรมจับนี่มันจับได้หมดเลยไม่ไม่หรือว่ามันมันเกิดที่ใหม่หรือเปล่าเนี่ย ยังไม่ทันทำอะไรมันมันกระพริบแล้ว เว้นไว้ทำไมเนี่ย เรียบร้อยเราได้พั่วละ เดี๋ยวเรารีเสิร์ฟความเป็นช่องสั้นๆพอนะ เดี๋ยวเล่นด่านนี้เสร็จก็จบแล้วไป นี่เราต้องพาไปเตอร์เดฟจริงเหรอเนี่ย <coughs> สวัสดีเพื่อนบ้าน ชื่อเคซี่เดฟนะ แต่ แต่นายจะเรียกว่าเคซี่เดฟก็ได้ เอาละฟังนะ ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้นาย <laughs> แต่ก่อนอื่นนายต้องเคลียร์สนามหญ้าของนายก่อน เอาพวกนี้ไปแล้วขุดไอ้วัชพืชตรงนี้ทิ้งซะ โอเค นี่ขุดทิ้งขุดทิ้ง อ่าเยี่ยม เอาละสำหรับเซอร์ไพรส์ของนายแล้วก็ พวกเราจะไปเล่นโบว์ลิ่งกัน เอาวอลนัทนี้ไปสิ แล้วทำไมฉันเอาวอลนัทไปใส่มือนายเหรอ ว่าฉันมันบ้าไง เอา ไป ตามฉบับเราอะ
Zombies are coming.
สูตร wallnut bowling อืมไม่แน่ใจแฮะ คนเล่นด่านนี้มันมีสูตรด้วยเหรอ ยังกับอ่านไลฟ์อย่างนั้นแหละ แคทอัดวิดีโอแต่อ่านอ่านเหมือนไลฟ์เลย ปกติผมไม่ชอบไลฟ์นะ เพราะว่าเน็ตมันกาก ประมาณหนึ่งสองได้ยี่สิบบาทแล้วเนี่ย speed ของโมนัสนี่มันสุ่มดีนะ บางทีมันเร็ว บางเร็วมันช้าดี เดี๋ยวเดี๋ยวนะนะนะไป เฮ้ย ลูกระเบิดเยอะจัง ไป ไปสักแถวไป โมง แถวนี้แถวนี้ ลูกระเบิดก็ได้ ไป
Brains.
อ่ะ สต็อกลูกแป๊บนึง โอเค เออ ก็พอดีอ่ะ ขยับมามาใกล้ๆสิ ขยับเข้ามาใกล้ๆหน่อย เคลียร์หลุมนิดนึง โอเค ไป้าย เย้ นี่นี่นี่มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ขยับมานิดนึงขยับขยับนี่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 เหลืออะไรไหมนี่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 เร็ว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 เออโอเค จบ สะดวกสบายดีจังเว้ย อันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรดีนะ กับระเบิดมันฝรั่งก็คือ เวลาเราปลูกปุ๊บมันจะใช้เวลานิดนึงในการ จุดชนวนของมันเอง แล้วก็เมื่อมันแตะปุ๊บมันจะระเบิดจบ เอาละ ถ้าถ้าคุณชอบการแบบพร่ำของผมก็ขอบคุณมากครับตอนนี้ก็ ถ้าว่างก็กดไลค์กดแชร์นะเผื่อผมจะได้อัพคลิปใหม่นะฮะก็ เดี๋ยวจะพยายามอัพให้เป็นเวลามากๆนะฮะก็ ช่วงนี้เดี๋ยวช่วงนี้จะเห็นว่าอัพเวลาตอนเที่ยง ทุกๆวันนะฮะก็ มันก็ประมาณนี้แหละเอาละตอนนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย อ้าวเอาโทรมา